สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดวังน้ำเย็น อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในวัดวังน้ำเย็นกันนะครับ ว่าภายในวัดวังน้ำเย็นนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดนะครับ ดูเงียบสงบมากๆเลยนะครับ ผมได้เห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ตั้งประดิษฐานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบสักการะท่านกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่ด้านบนกันแล้วนะครับ ด้านบนนี้ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูป พระพุทธวรพัฒธรรมลีลานะครับ ซึ่งก็จะมีป้ายคำบูชาให้เราได้สวดคำบูชาได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมากันที่ศาลาของคุณปู่ไวพจน์ เพชรสุพรรณนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนศาลาของคุณปู่ไวพจน์ เพชรสุพรรณกันนะครับผม แล้วเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับว่าภายในศาลานั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนที่ศาลากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปจุดธูปไหว้คุณปู่ไวพจน์ เพชรสุพรรณกันก่อนนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อของคุณปู่ไวพจน์ เพชรสุพรรณนะครับ ซึ่งอยู่ภายในศาลานะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามรูปหล่อด้วยกันนะครับผมคุณปู่ไวพจน์ เพชรสุพรรณนะครับ ท่านเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ บ้านท่านอยู่อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ใกล้วัดวังน้ำเย็นแห่งนี้นะครับท่านเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งระดับตำนานอีกคนหนึ่งของประเทศไทย และท่านยังสามารถขับร้องเพลงแหล่ได้อีกด้วยนะครับ ท่านมีเพลงดังหลากหลายเพลงนะครับ อาทิเช่น แตงเถาตาย ผ้าห่มสาว นาคสั่งสีกา จิกโกลาบวชเป็นต้นนะครับ และท่านยังได้เป็นศิลปินแห่งชาติอีกด้วยนะครับผม ถึงแม้คุณปู่ไวพจน์ เพชรสุพรรณนะครับ ท่านจะจากไปแล้วนะครับ แต่บทเพลงของท่านก็ยังคงอยู่สืบต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะครับผม บนศาลาแห่งนี้นะครับ ก็จะมีตู้รับบริจาคตั้งอยู่นะครับ เราสามารถร่วมทำบุญกับคุณปู่ไวพจน์ให้วัดวังน้ำเย็นแห่งนี้กันได้นะครับ ถึงผมจะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ แต่ผมก็ชอบเพลงของคุณปู่ไวพจน์มากเลยนะครับ ผมชอบเปิดให้คุณแม่ฟังบ่อยๆนะครับ ก่อนกลับนะครับ ผมก็ได้ทำการล้วงไหบนศาลาของคุณปู่ไวพจน์แห่งนี้นะครับ ดูมาดูกันครับว่าผมจะได้เลขอะไรมาฝาก เอฟ ซี กันบ้าง เลขตัวแรกนะครับ เป็นเลขสี่นะครับผม อ่า เรามาดูเลขที่สองกันครับ เป็นเลขห้านะครับผม ขอให้โชคดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ